ยาจุดกันยุงซื้อทีละกล่องหรือเปล่าคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ใช้อยู่ประจำแล้วนะคะแล้วซื้อทีละกล่องนะวันนี้แอมมีพิกัดห่อใหญ่มาให้เลย1ห่อจะมีทั้งหมด80ขดค่ะซึ่งถ้าเทียบเป็นกล่องนะคะก็เหมือนเพื่อนๆซื้อทั้งหมด8กล่องแล้วราคาคือถูกกว่าการซื้อ8กล่องเกือบครึ่งราคาเลยทุกคนนี่เราสั่งซื้อจากคายาริไทยแลนด์นะคะเขาก็จะส่งมาให้ถึงบ้านตอนที่สั่งซื้อครั้งแรกคือใจตุ้มๆต่อมๆมากว่าของจะส่งมาเนี่ยแตกหักเสียหายหรือเปล่าเพราะว่าเป็นยาจุดกันยุงไม่เคยมีเสียหายสักครั้งเพื่อนๆแอซื้อหลายครั้งแล้วนะคะ
มันถูกกว่ากันเยอะมากแล้วได้เป็นแพ็คใหญ่ใช้คุ้มยาวๆเลย ข้างในกล่องนะคะเขาก็จะมี นี่เป็นที่เสียบมาให้เนาะ ไม่มีแตกหักเสียหายเลยมาแบบ ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเพื่อนๆแล้วก็จุดติดง่ายมากเพื่อนๆดูนะคะ แป๊บเดียวก็ติดเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมเรียบร้อย
บ้านแอเป็นร้านอาหารค่ะทุกคนค่ะก็ใช้เยอะแถมจุดให้น้องแมวด้วยนะคะก็จุดกันทั้งวันดังนั้นนะคะหน้าฝนแบบนี้แนะนำเลยเพื่อนๆซื้อยกห่อ80ขดใช้กันไปยาวๆสำหรับใครที่กลัวเขาจะโดนความชื้นนะคะหาลังพลาสติกมาใส่
เก็บใส่กล่องอะไรก็ได้นะกล่องเก็บของก็ได้นะคะเพื่อนใส่มันไปทั้งชุดอย่างนี้เลยแล้วก็หยิบใช้ทีละอัน จะได้ไม่ชื้นนะคะเก็บไว้แบบนี้ก็ได้